ที่คฤหาสน์ของตระกูลโลเวน หลังจากที่ริทได้มาเป็นข้ารับใช้ของตระกูลโลเวน เวลาก็ผ่านมาหลายเดือน ซึ่งหน้าที่หลักของริทก็คือ ผู้ติดตามที่คอยอยู่เคียงข้างเอา และคอยทำงานจิปาถะทั่วไปในคฤหาสน์ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ริทได้รับการศึกษาอย่างดี ทำให้สติปัญญาของริทเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก จนตอนนี้ริทเป็นคนที่มีความรู้อยู่ในระดับ top class ของตระกูลโลเวน ซึ่งริทก็มีค่า status ด้านสติปัญญาสูงถึง แปดสิบเก้า หลังจากที่ริทใช้เวลาอยู่ที่นี่มาหลายเดือน ผู้คนภายในคฤหาสน์และผู้คนภายในเมือง ก็ได้รู้ถึงนิสัยใจคอที่แท้จริงของริทว่าริทเป็นคนดี ทุกคนก็เลยเปิดใจให้กับริทมากขึ้น ในปัจจุบันริทก็ทำหน้าที่สอนประวัติศาสตร์ให้กับเอาด้วย ซึ่งเนื้อหาที่สอนเอาในวันนี้ก็คือ เรื่องที่อาณาจักรแอนเซล อาศัยการค้าขายกับอาณาจักรอื่นที่อยู่นอกทวีป และสะสมกองกำลังเพื่อเพิ่มอิทธิพล ก่อนที่อาณาจักรแอนเซลจะเข้ามาปกครองอาณาจักรอื่นๆ จนทวีปแห่งนี้กลายมาเป็นจักรวรรดิซามาฟอสอย่างในปัจจุบัน หลังจากที่อาณาจักรแอนเซลยึดดินแดนได้ทั้งทวีปแล้ว กษัตริย์ของอาณาจักรแอนเซล อานาซัตไบดัส ก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สองร้อยสาม ปีก่อน แต่ในปัจจุบันสถานการณ์ของจักรวรรดิซามาฟอสอยู่ในขั้นวิกฤต เพราะจักรพรรดิคนปัจจุบันไบดัสที่ สิบสอง ยังเป็นแค่เด็กอายุ แปด ขวบ อำนาจการปกครองที่แท้จริง จึงตกไปอยู่ในมือของพวกขุนนางที่หมกมุ่นอยู่กับการแย่งชิงอำนาจ ทำให้ระบบการปกครองของจักรวรรดิเสื่อมถอยลง นั่นก็เลยทำให้ในแต่ละพื้นที่ เกิดการจราจลขึ้นบ่อยครั้ง ส่งผลให้ผู้ปกครองในแต่ละแคว้น เริ่มเพิกเฉยต่อจักรวรรดิและทำการเสริมกำลังในดินแดนของตัวเองแทน เอาก็ได้ถามกับริท ถ้าหากเกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้น คิดว่าจะเริ่มจากที่ไหน ริทก็บอก น่าจะเป็นแคว้นมิไซอันที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้แหละ เพราะท่านอามาดอร์เซรามาเกีย ผู้ปกครองแคว้นมีอายุมากแล้ว และท่านก็มีลูกชายอยู่สองคน ตามปกติลูกชายคนโตจะต้องได้สืบทอดตำแหน่ง แต่ทว่าลูกชายคนเล็กนั้นมีฝีมือเก่งกว่า ท่านอามาดอร์ก็เลยลังเลว่าจะเลือกใครให้มาเป็นผู้สืบทอดดี และถ้าหากท่านอามาดอร์จากไปก่อนที่จะได้เลือกผู้สืบทอด คงจะเกิดสงครามแย่งชิงตำแหน่งเป็นแน่ แต่ถึงจะเลือกได้ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดสงครามแย่งชิงตำแหน่งขึ้นอยู่ดี เพราะลูกชายทั้งสองคนต่างก็อยากจะสืบทอดตำแหน่งทั้งคู่ อาวก็ถาม ถ้าหากเกิดสงครามขึ้น พ่อของเขาจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน ริทก็บอก คนที่จะตัดสินใจไม่ใช่ท่านเรเวน เพราะท่านเรเวนไม่ใช่บริวารที่สังกัดโดยตรงกับผู้ปกครองแคว้น ในแต่ละแคว้นจะถูกแบ่งย่อยออกเป็นเขต เมืองแรมเบิร์กนั้นตั้งอยู่ในเขตคานาเล ท่านเรเวนก็เลยสังกัดอยู่กับผู้ปกครองเขตคานาเล ในตอนที่จะเลือกฝั่ง คนที่เลือกก็คือผู้ปกครองเขต หลังจากที่เรียนเสร็จ อาวกับริทก็จะเข้าไปในเมือง เพื่อที่จะตามหาคนที่มีพรสวรรค์ เรเวนที่เห็นแบบนั้นก็บอก พ่ออยากจะให้ลูกหาคนที่เก่งทางด้านเวทมนต์มาให้หน่อย เพราะในตอนที่เกิดสงคราม เวทมนต์ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ตัวของพ่อกับข้ารับใช้ที่มีอยู่นั้น ใช้เวทมนต์ไม่ค่อยเก่ง ก็เลยอยากจะได้คนที่เก่งทางด้านเวทมนต์มาอยู่ในตระกูลสักหน่อย จากนั้นอาวกับริทก็ได้เดินทางไปที่เมืองปราสาทคานาเล ซึ่งเมืองคานาเลนั้นเป็นเมืองใหญ่ มีประชากรประมาณ ห้าหมื่น คน พอมาถึงอาวก็ได้ใช้สกิลประเมินดูผู้คนในเมือง แต่ก็ไม่เจอคนที่มีแววเลย และในตอนที่อาวเดินผ่านซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง อาวก็ได้เห็นคนจนคนไร้บ้าน อาศัยอยู่ในซอยนั้นเต็มไปหมด ซึ่งอาวก็อยากที่จะช่วยเหลือคนพวกนี้ แต่อาวก็รู้ตัวดีว่าในตอนนี้เขามีกำลังไม่มากพอ อาวก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ว่า อยากจะสร้างดินแดนที่ทำให้คนที่มีฐานะต่ำต้อยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินมาดูที่ตลาด ในตอนนั้นก็มีพ่อค้าคนหนึ่งจะมาหลอกขายไข่มังกรให้กับอาวฤทธิ์ที่เห็นแบบนั้นก็ได้ชักมีดออกมาพร้อมกับที่บอก คนที่กล้ามาดูถูกท่านอาว ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ อาวที่เห็นแบบนั้นก็รีบห้ามฤทธิ์ทันที ในตอนที่อาวกำลังจะซื้อของกิน จู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาชน และขโมยกระเป๋าเงินของอาวไป ฤทธิ์ที่เห็นแบบนั้นก็รีบอุ้มอาวและวิ่งตามเด็กคนนั้นไป พอวิ่งตามมาทันทั้งสองคนก็เห็นว่าเด็กคนนั้นกำลังถูกชายกลุ่มหนึ่งรุมทำร้ายอยู่ อาวที่เห็นแบบนั้นก็เลยตะโกนบอกให้หยุด ชายกลุ่มนี้พอได้ยินแบบนั้นก็จะพุ่งเข้ามาทำร้ายอาว แต่ก็ถูกฤทธิ์จัดการไปจนหมด จากนั้นอาวก็ได้ใช้สกิลประเมินเด็กสาวที่ขโมยกระเป๋าเงินมา เธอนั้นมีชื่อว่าชาร์ลอตเลส อายุ สิบเอ็ด ปี ซึ่งเธอก็มีค่า status ที่สูงเอามากๆ อีกทั้งก็ยังมีความเหมาะสมทางด้านเวทมนต์ระดับ เอส เอาที่เห็นแบบนั้นก็เลยชวนเธอให้มาเป็นข้ารับใช้ทันที พร้อมกับที่บอกเขาจะจ่ายเงินเดือนให้ มีข้าวให้กิน มีชีวิตที่ดีขึ้น จะได้ไม่ต้องมาขโมยกระเป๋าเงินคนอื่น แต่ชาร์ลอตก็ปฏิเสธ เพราะเธอนั้นไม่ชอบพวกขุนนางที่มีชีวิตสุขสบาย อีกทั้งพวกขุนนางยังชอบดูถูกคนจนแบบพวกเธอ เอาก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น สักวันเขาจะสร้างเมืองที่ให้ทุกคนอยู่ได้อย่างสุขสบาย เพื่อการนั้นก็เลยต้องการพลังจากเธอ ชาร์ลอตก็บอกสักวันที่ว่ามันเมื่อไหร่กัน คุณหนูที่ใช้ชีวิตสุขสบายอย่างนายคงไม่เข้าใจหรอก ว่าพวกเธอต้องทนหนาว ทนนอนข้างถนน อดมื้อกินมื้อ โดยที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะกินอะไร จะให้รอสักวันที่ว่านั้นมันไม่ไหวหรอก ชาร์ลอตก็คิดว่าอาวก็แค่พูดอวดตัวเองว่าเป็นคนดี เธอก็เลยไม่ยอมมาเป็นข้ารับใช้ให้กับอาว อาวก็ถามกับชาร์ลอตกลุ่มชายเมื่อกี้เป็นใครอย่างนั้นหรอ ชาร์ลอตก็บอก พวกนั้นคือลูกน้องของพ่อค้าทาส เมื่อก่อนเธอเคยแอบเข้าไปในคลังเสบียงของคุณนาง เธอก็เลยถูกจับมาขายให้กับพ่อค้าทาส แต่เธอก็หนีออกมาได้ พวกลูกน้องของพ่อค้าทาสก็เลยตามมาจับเธอ อาวก็ถาม อุตส่าห์หนีออกมาได้แล้ว ทำไมถึงยังอยู่ที่เมืองนี้ ทำไมไม่หนีไปที่อื่น ชาร์ลอตก็บอก ไม่ได้ เพราะเธอยังต้องดูแลพวกเด็กกำพร้าอีกหลายคน อาวที่เห็นแบบนั้นก็ได้ยื่นกระเป๋าเงินให้กับชาร์ลอตพร้อมกับที่บอก เขาจะยอมตัดใจเรื่องที่จะให้เธอมาเป็นข้ารับใช้ หลังจากที่คุยกันเสร็จ อาวกับฤทธิ์ก็กลับมาที่พัก และในระหว่างที่อาวกับฤทธิ์กำลังคุยกันอยู่ พวกเด็กกำพร้าก็พากันวิ่งแตกตื่นผ่านมาพอดี อาวที่เห็นแบบนั้นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเด็กๆก็บอก พี่ชาร์ลอตถูกจับตัวไปแล้ว
お前はさっきのシャーロットがシャーロットが捕まっちゃった。